คำถาม ที่หลายคนอาจเคยถามตัวเอง งานประจำที่มั่นคง กับชีวิตอิสระแบบฟรีแลนซ์ อะไรคือคำตอบที่ใช่สำหรับเรา วันนี้เราไม่ได้จะมาตอบคำถามนั้น แต่จะชวนคุณมาฟังเรื่องราวจากสามคนที่ตัดสินใจแล้ว และพบกับคำตอบที่ต่างกันไป คนแรกตัดสินใจลาออกจากงานประจำที่มั่นคง เพราะรู้สึกว่าชีวิตตนอยู่แต่กับความจำเจ คนที่สองก้าวออกมาจากงานเดิม เพราะรู้สึกว่าติดเพดาน ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไปต่อไม่ได้ และคนที่สามเลือกที่จะทิ้งรายได้ประจำเพื่อกลับไปดูแลคนที่รัก และสร้างสมดุลชีวิตในแบบของตัวเอง และชีวิตของพวกเขาตอนนี้เป็นอย่างไร มีความสุขจริงไหม รายได้มั่นคงหรือเปล่า สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านี้ อาจไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบ แต่มันคือคำตอบของชีวิตที่เราเองก็กำลังมองหาอยู่ มาเริ่มกันที่เรื่องของเคสแรกค่ะ คนที่เคยอยู่ในงานประจำที่มั่นคง แต่สุดท้ายเลือกจะเดินออกมา ทำไมถึงลาออก เขาบอกว่ามันคือความรู้สึกว่า ทุกวันมันเบื่อที่ต้อง ตื่นเช้า ทำงาน กลับบ้านดึก วนซ้ำไปเรื่อยๆจนหมดไฟ แม้งานจะมั่นคง แต่ใจกลับรู้สึกว่า ไม่ใช่ชีวิตที่อยากอยู่ ยิ่งไปกว่านั้น เขาต้องรับงานที่ไม่ใช่หน้าที่ตัวเอง ทั้งที่ไม่ได้เพิ่มเงินเดือน แต่ความกดดันกลับเพิ่มทุกวัน สุดท้ายเขาตัดสินใจว่าถ้ายังอยู่แบบนี้ต่อไป ชีวิตจะไม่มีวันเปลี่ยน เขาออกจากงานแล้วเริ่มต้นในโลกของฟรีแลนซ์ที่ฟังดูอิสระ แต่ความจริงคือ เหนื่อยมาก ต้องทำทุกอย่างเอง ตั้งแต่ขายงาน วางแผน ยันทำงาน แต่เขาก็พูดแบบไม่ลังเล ว่าสนุก เพราะได้เลือกสิ่งที่ทำเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่แทบทุกวัน พอถามถึงความมั่นคง เขาก็พูดตรงๆว่าไม่มีรายได้แน่นอน เดือนหนึ่งดี อีกเดือนอาจเงียบสนิท แต่สิ่งที่เขาได้กลับคือ เวลา เขาได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น สุขภาพจิตดีขึ้น และที่สำคัญ เขารู้สึกว่าเขาควบคุมชีวิตตัวเองได้อีกครั้ง เคสต่อไป คนที่อยากเติบโต แต่กลับรู้สึกเหมือนถูกหยุดไว้ ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร ถามว่าทำไมถึงลาออกจากงานประจำ
What?
เหตุผลหลักเลยก็คือ รู้สึกว่างานที่ทำมันไม่มีความก้าวหน้าเลย เหมือนเส้นทางในอาชีพมันหยุดนิ่งอยู่กับที่ ไม่มีอะไรใหม่ๆให้ได้เรียนรู้ ก็เลยคิดว่าถ้าอยู่ต่อไปก็คงวนอยู่ที่เดิม เลยตัดสินใจไป หางานใหม่ที่ดีกว่า ไม่ใช่ว่าเพื่อนร่วมงานไม่ดี หรือโดนกดดันอะไร งานก็ไม่ได้หนักจนทำต่อไม่ได้ แต่มันคือความรู้สึกที่อยากพัฒนาตัวเอง ให้เติบโตไปข้างหน้า พอมาทำงานฟรีแลนซ์มันก็แตกต่างจากงานประจำมากเลย งานประจำเรามีหน้าที่ชัดเจน มีระบบรองรับ แต่พอเป็นฟรีแลนซ์เราต้องจัดการเองทั้งหมด คุยกับลูกค้า หาลูกค้า ทำงานเองทุกอย่าง และที่สำคัญคือ รายได้ไม่แน่นอน เหมือนงานประจำ แต่ข้อดีก็คือ มีอิสระ อยากทำงานตอนไหนก็ได้ ซึ่งอิสระที่ว่านี้ ก็มาพร้อมกับวินัยที่ต้องมากขึ้น สำหรับเรื่องความมั่นคงทางการเงินและคุณภาพชีวิต มองว่างานประจำให้ความมั่นคงกว่าแน่นอน ส่วนการเป็นฟรีแลนซ์ชีวิตมีอิสระ และยืดหยุ่นกว่ามาก แต่ก็ต้องแลกกับความไม่แน่นอนของรายได้ สุดท้ายแล้ว ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะจัดการและปรับตัวกับรูปแบบการทำงานแบบไหน เพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขที่สุด
ในเมื่อโอกาสและความก้าวหน้าไม่ใช่คำตอบ แล้วอะไรคือเหตุผลสุดท้ายที่ทำให้คนเลือกที่จะลาออกจากงานประจำ ลองมาฟังมุมมองจากคุณพี่คนนี้ที่เขาพูดถึงการทำงานไว้อย่างน่าสนใจว่า
แลนซ์เหรอ จะพูดอยู่คำเดียวนะ เงินมันลอยอยู่ในอากาศอะ
<chuckles> ค่ะ
อยากคว้าก็ขยันเอา เอาจริง
อยู่ที่ความขยันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็พูดจริงนะ
แล้วอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้ลาออก ก็เพราะรู้สึกว่างานประจำที่ทำอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่ชอบเพราะความสนใจจริงๆ คืองานออกแบบไม่ใช่การเขียนโค้ด และอีกเหตุผลสำคัญก็คืออยากกลับไปดูแลครอบครัว เลยใช้เวลาเตรียมตัว แปดถึงเก้า เดือน เพื่อให้พร้อมสำหรับเส้นทางใหม่ ถ้าเทียบกับงานประจำที่มีระบบและหัวหน้าคอยควบคุม ชีวิตฟรีแลนซ์มันยืดหยุ่นกว่ามาก เราสามารถบริหารเวลาและเลือกงานได้เอง แถมยังมีอิสระทางความคิดได้แสดงออกเต็มที่ แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องแลกมาด้วยวินัยที่สูงกว่าเดิม แน่นอนว่างานประจำมั่นคงกว่าเพราะได้เงินทุกเดือน มีสวัสดิการพร้อมแต่ฟรีแลนซ์ให้สิ่งดีๆที่งานประจำไม่มี นั่นก็คืออิสระและเวลา แม้รายได้จะไม่แน่นอน แต่ก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดการชีวิตยังไง
สรุปจากที่เราได้ฟังมุมมองของผู้ให้ข้อมูลทั้งสามท่านไปแล้ว ถึงเวลามาสรุปผลการวิจัยของเรากันค่ะ ว่ามีประเด็นอะไรที่พวกเขาทุกคนเห็นตรงกันบ้าง ในเรื่องของสาเหตุการลาออกพบว่าไม่มีคำตอบเดียวที่เด่นชัด แต่มันคือการรวมกันของหลายเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นการอยากพัฒนาตัวเอง การแสวงหาความก้าวหน้าหรือเหตุผลส่วนตัวอย่างการอยากดูแลครอบครัว ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า การลาออกไม่ได้มาจากปัญหาในที่ทำงาน แต่มาจากแรงผลักดันจากภายในที่ต้องการสร้างเส้นทางชีวิตในแบบของตัวเอง แล้วฟรีแลนซ์มันดีจริงไหม ประเด็นนี้ผู้ให้ข้อมูลของเราทุกคนเห็นตรงกัน ทั้งหมด สาม คนชี้ว่า ฟรีแลนซ์ให้อิสระในการเลือกงานเอง มีความท้าทายและทำให้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ แต่ในด้านลบก็มีเช่นกัน ประเด็นที่สองในสามคนพูดถึงคือรายได้ที่ไม่แน่นอน และความเครียดที่ต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว สุดท้ายแล้ว ความมั่นคงทางการเงินกับคุณภาพชีวิต อะไรคือสิ่งที่สำคัญกว่ากัน คำตอบคือ ทั้งสองยังมีทั้งข้อดีและข้อเสีย งานประจำให้ความมั่นคงทางการเงินที่ชัดเจน แต่ฟรีแลนซ์ให้คุณภาพชีวิตที่ยืดหยุ่นกว่า การเลือกเส้นทางอาชีพจึงไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด แต่เป็นเรื่องของการรู้จักตัวเอง และวางแผนชีวิตให้สอดคล้องกับเส้นทางที่เลือกเพื่อให้ชีวิตของคุณมีความสุขที่สุดครับ